เท้าบวม ข้อเท้าบวม วิธีสังเกตง่ายๆ จะมีอาการตึงที่เท้า ร่องรอยย่นของผิวหนังหายไป ใส่รองเท้าแล้วครับ เห็นรอยบุ๋มชัดเจนเมื่อถอดรองเท้าหรือถุงเท้าออก เท้าของเราทำหน้าที่เหมือนปั๊มที่คอยกระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองทั่วร่างกาย เมื่อมีของเสียสะสมอยู่ที่เท้าจะส่งผลให้ร่างกายโดยรวมดูอ่อนล้า วันนี้เรามีวิธีนวดแก้เท้าบวม ข้อเท้าบวม ก่อนทำการนวดเราแนะนำให้คุณแช่เท้าในน้ำอุ่น สิบห้า นาทีก่อน น้ำอุ่นจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและช่วยลดการสะสมของเหลวที่บริเวณเท้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทาโลชั่นบำรุงที่เท้าของคุณ เริ่มจากนิ้วเท้าไล่มาถึงข้อเท้า ยี่สิบ วินาที กดนิ้วโป้งทั้งสองข้างที่เท้าด้านบนและเลื่อนไปตรงกลางเท้า สิบ ครั้ง กดนิ้วโป้งที่กลางเท้า เลื่อนไปที่ง่ามนิ้วเท้าแต่ละนิ้วให้ครบ ทำสามรอบ ขั้นตอนที่สอง ดึงนิ้วเท้าแต่ละนิ้วขึ้นเพื่อยืดกล้ามเนื้อ ทำให้ครบทุกนิ้ว ใช้นิ้วมือนวดลงไปที่ง่ามนิ้วเท้า สิบ ครั้ง ใช้นิ้วมือนวดลงไปที่ง่ามนิ้วเท้าและใช้นิ้วล็อกตรงง่ามนิ้วเท้านวดขยับนิ้วเบาๆสักครู่ ทำสามรอบ ขั้นตอนที่สาม ทาโลชั่นบำรุงที่ตาตุ่มและนวดวนๆรอบตาตุ่ม ยี่สิบ วินาที ใช้ข้อนิ้วนวดวนๆรอบตาตุ่ม ยี่สิบ วินาที ขั้นตอนที่สี่ บีบกล้ามเนื้อบริเวณหลังเท้า สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่ห้า ใช้ข้อนิ้วทั้งสองข้าง เริ่มนวดจากปลายเท้าไล่ขึ้นไปถึงข้อเท้า สิบ วินาที วางมือที่ปลายเท้าและไล่ขึ้นบน สิบ ครั้ง ใช้มือทั้งสองข้างจับข้อเท้าและไล่ขึ้นบน สิบ ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำวันละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วแนะนำให้คุณยกเท้าให้สูงขึ้นและขยับเท้าบ่อยๆ ลดการรับประทานเค็มด้วยค่ะ เท้าคุณจะหายบวมเร็วขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ